ที่เราเลือกเหตุผลหนึ่งก็เป็นในเรื่องของโครงสร้างของรถนะครับผมเป็นอลูมิเนียมชัสซีที่จะไม่เป็นสนิมครับดีไซน์ของรถก็มีความคลาสสิกแล้วก็ทันสมัยควบคู่กันนะครับอย่างเบาะก็ดูมีความ luxury นะครับผม ผมบดินทร์เดชานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนอเทรอดามนครราชสีมานะครับได้ดูจากเพจอูโกมาครับผมก็เลยมีความสนใจรถรุ่น V-Class Series รุ่นนี้ครับผม บริบทของโรงเรียนเราครับมีพื้นที่ขนาด แปดสิบ ไร่ แล้วก็ทางผู้ปกครองได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนเป็นจำนวนมาก ที่เลือกรถรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนที่นั่งนะครับที่สามารถพาผู้ปกครองชมได้เป็นครอบครัวเลยอย่างเงี้ยครับผมพาทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไปพร้อมกันได้เลยนะครับซึ่งที่นั่งก็มีค่อนข้างเยอะ ครับผมแล้วก็ในส่วนของ service มีการบริการส่งรถถึงที่เลยนะครับแล้วก็บริการหลังการขายก็ทำได้ดีมากเช่นเดียวกันครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนนอเทรดามนครราชสีมาเปิดรับสมัครนักเรียนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ แล้วนะครับซึ่งโรงเรียนของเราก็มีทั้ง สาม แผนกนะครับในส่วนของแผนก ไอ อี พี แผนก Bilingual Program และแผนก Mini Bilingual Program นะครับหากผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากจะพาบุตรหลานนะครับเข้ามาสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนนอเทรดามสามารถติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับโรงเรียนนอเทรดามยินดีต้อนรับครับ
Go.